เปิดข้อตกลงกันหย่าหนิงปณิตาและจินจรินจบชีวิตคู่ สิบเอ็ด ปี ชีวิตคู่ สิบเอ็ด ปีในที่สุดก็มาถึงจุดที่แตกหักต้องแยกทางกัน สำหรับความสัมพันธ์ของคู่รักผู้จัดและพิธีกรมากความสามารถ อย่างหนิงปณิตาและสามีจินจริน ที่เตรียมจะเซ็นใบหย่ากันเร็วๆนี้ เพราะปมปัญหามือที่สามที่อดทนมาตลอดโดยหนิงเปิดเผยว่าก่อนที่จะตัดสินใจพูดครั้งนี้ยอมรับว่ากลัวมาก แต่อย่างไรคนเราก็ต้องเผชิญหน้ากับความจริง และต้องยอมรับมันให้ได้ ทุกจุดจบมีจุดเริ่มต้นใหม่เสมอ ทุกเส้นทางถูกขีดไว้แล้ว แต่ทางที่เลือกเดินมันขึ้นอยู่กับตัวเราเอง และล่าสุดก็ได้เปิดเผยสัญญาข้อตกลงกันหย่าระหว่างหนิงและจิน ซึ่งมีหกข้อหลักๆดังนี้ หนึ่ง ถ้าหย่าหนิงต้องได้รถได้บ้านพร้อมที่ดินที่อยู่ จินออกไปเองแต่ยังมีสิทธิ์ในบ้านหลังนี้และเจอลูกได้ปกติ เป็นพ่อแม่ที่ดีของลูกไม่ทำการว่าร้ายอีกฝ่ายให้เข้าใจผิด ห้ามกันล่วงเกินซึ่งกันและกันไม่ว่าทางกายหรือว่าวาจา รับผิดชอบค่าครองชีพในการดำรงชีวิต ค่าทำกิจกรรม ค่าเรียน ค่าใช้จ่ายในบ้าน จินตกลงจะโอนทรัพย์สินทั้งหมดของตัวเองให้นิรินทร์เมื่อถึงแก่กรรม